ที่นี่คือแปลงนาของพี่ติ๊ก จังหวัดสระแก้ว พี่ติ๊กบอกเราว่า การทำนาข้าวอย่างเดียวไม่ใช่ทางออกของเกษตรกร และวันนี้นะคะพี่ติ๊กให้โอกาสสานฝันบ้านนาพันธุ์แท้ มาดูแปลงนาพี่ติ๊กที่เปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสานค่ะ ทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อืมสุดท้ายเป็นไงคะ
สวัสดีค่ะ แม่วิมล
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กเออ
ครับ
วันนี้ก็ได้มาดูนะคะ
เห็นไหมคะ
ก็คือแปลงแปลงนาข้าวนะคะ ของพี่ติ๊กนะคะงามมากเลยค่ะนี่นะคะเขาบอกว่าเขาจะมาทำคันนาทองคำนะคะ
อ่า อ่า เห็นไหมคะ อ่า
อันนี้เริ่มทำแล้ว
เริ่มทำแล้ว
เอาแถวนี้ทำไมมัน เนี่ยมันมันเป็นปัญหาเนี่ยเนี่ยมันด่างๆเนี่ยแมลงกัดกินใบ
<laughs>
ไป
อ๋อ อันนี้ถั่วมะแห่เหรอคะ
ใช่ นี่แหละทัวร์มา
ใช่
อ๋ออันนี้
เห
ตัวแฮที่ได้มาจากแปะ
ถั่วแห่ได้มาได้มาจากใครนะ
บุรีรัมย์ แปะบุรีรัมย์อ่ะเออเนี่ยเนี่ย
พี่แป๊ะ <laughs> พี่แป๊ะบุรีรัมย์ นี่นะคะ ก็คือถั่วแห่นะคะ
ทำไมเอ็งจะโอ๊ย
สูงสูงแล้วนะคะ อันนี้ปลูกกี่ปีคะ
ที่ที่แล้ว ตัด
ปลูกปีที่แล้ว
หนึ่งปีที่ผ่านมา
เนี่ยตัด ตัดผลผลิต แล้วก็มันแตกแตกมาใหม่
ตัดไปแล้วด้วย อ๋อเหรอ อันนี้คือตัดแล้วก็เก็บ
อ่า มันแตกมาใหม่เอง
เก็บต้นไว้
มัน
แล้วมันก็จะแตก
ใช่ มัน
เขาเรียกว่าทำสาวเคยได้ยินไหมทำ
คือเราเขาเรียกว่า
ว้
สาว
อ่าทำสาวเลือก
าว <laughs> โอ้ยดูสวยมากเลยนะคะ
ไปอีกไหม
สวยมาก
จะมีถั่ว ถั่วไอ้นั่นนะปลูกแทรกแต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าถั่วหนักเขาเรียกถั่วหนักถั่วหนัก
อืม ถั่วหนัก
นั่นแหละ
อ๋อ นี่นะคะ
แต่
ก็จะมีถั่ว
ใช่
ถั่วหนัก ถั่วโบราณ อันนี้ก็คือได้พันธุ์มาแล้วก็เอามาปลูก
ใช่
แล้วก็ถ้ามีลูกก็คือเก็บพันธุ์ต่อได้
เก็บพันธุ์ต่อได้
สุดยอด
หน้าแล้งมันยังไม่มีผล
มีพริกด้วยนะคะแล้วก็มะละกอเนาะ
อ๋อ มะละกอนะ
อันนี้ก็คือตะไคร้
ตะไคร้
ว้าว มีตะไคร้นะคะ
เดี๋ยวพาไปดู
มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ ต้นประดู่ ป่านะคะ งามมาก อันนี้เป็นต้นพันธุ์ได้แล้ว
ต้นต้นดั้งเดิม
<laughs> ต้นเดิมก็คือแบบเดี๋ยวมีเมล็ดก็คือแบบ มีต้นประดู่ปลูกแล้ว
จ้ะ
สุดยอดเลย
เอาใครเอาบัวซุกแล้วเกี่ยวเกี่ยวหรอก
นี่นะคะ คันนาทองคำเริ่มมีสีเหลืองทองนะคะ
ไม่ใช่มีแต่ดาวเรืองครับ
<laughs> มีอะไรด้วยคะ
มีถั่วครับ
อ๋อ
<laughs> มันจะวายแล้วมัน
มีถั่วนั่งนะคะ
อ่า
นี่
หลงเหลือ
<laughs>
กินมาประมาณ
นี่นะคะ ได้กินนะคะ ปลูกถั่วได้กินนะ แล้วก็ นี่ คันนาทองคำนะคะ เนี่ยค่ะ มีอะไรให้ทำเยอะเลยเนาะ ถ้าจะทำ นี่ ดอกดาวเรืองก็เก็บเมล็ดพันธุ์ได้แล้ว
ได้
เอาไว้ขยายต่อ
อ้าวตำถั่วฮะวันนี้อย่างนั้น งามมะละกอก็มีนะครับ
นี่นะคะ มะละกอ
อืม อืมเคยเนาะที่ถามว่า ใครมีดาวเรืองมั่ง ดอกดอกดอก
นี่ปลอดสารนะคะ
เป็นการยืนยันว่าไม่มี ยาฆ่าแมลงแน่นอน
นี่นะคะปลอดปลอดสารจริงๆนะคะ นี่นะคะ คุณแม่วิมลนะคะ ก็คือ ผู้ที่แนะนำเนาะแนะนำให้พี่ติ๊กของเราไปไปเรียนด้วยกันนะคะ สุดยอดเลย
นี่
สวยงามมาก
มันสองปีหรือข้าวสามปีแล้ว
เห็นแล้วก็หยิบก่อนแล้วเฮ้ย
เออเอาใส่รถเลย
โอ้
เอาไป
นี่นะคะ
หนูไม่ได้ค้ำอะไรนะ
ไม่ได้ทำอะไร
อู้
ไม่ได้ค้ำเดี๋ยวเขา
ไม่
เนี่ยค่ะ
เอาไหม
ค้ำแล้วเอาไปละ
เออ
คุณแม่มนได้ไม้ค้ำมะนาวแล้วค่ะหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะจากสวนติ๊กจากสวนติ๊ก
จากสวนพี่ติ๊กนี่
นี เห็นไหมไม่มีอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
่สุดยอดมาก โอ้ยเนี่ยเนี่ยมูลค่า
แลกกันแลกกันแลกกัน
แลกกันเอาไปแลกกับบัวนะคะ
ที่หลังที่ปลูกอะ
อ๋ออันนี้
ล็อกล็อกต้นไม้ใหญ่
อันนี้พี่ติ๊กปลูกมาเรื่อยๆหมายถึงปลูกเติมไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่เพราะว่าทำคนเดียว
ทำคนเดียว
ทำคนเดียว
ใช่
เมียนั่งมอง
เริ่มต้นก็คือเอาเอากล้วยมาลง
ใช่ตอนแรกกล้วยสวยสวยงาม
อืม
ชิ้นเพทาย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอป่าขึ้นกล้วยมันก็แยกไปทางอื่นเอาเนาะ
ใช่ตามระบบของเขา
เพราะว่ากล้วยเราก็ได้ประโยชน์อยู่แล้ว
เนี่ยแต่มองพื้นเนี่ยโอ้แค่ฝนลงมาครั้งเดียวคุณเอ้ยจบ
โอ้ ยมั่งคั่ง เขียว
จบเลยอ่ะ
งาม
ผมไม่เดินตามหรอกนะกลัวเหยียบไอ้ไอ้ไอ้พืชต้นเล็กเขา เพื่อเขาไม่แอบแซมไว้
<laughs> ว้าว
มันจะมีหน่อไม้
ต้นนี้ก็
อันนี้
โผล่
สวย
เขาเรียกว่าสวนมูลค่าเพิ่ม
สวยมาก นี่นะคะก็คือการปลูกป่าเนาะ
อันนี้อันนี้ดอง
การปลูกป่าแบบผสมผสาน
อันนี้ไม้ดองคือ
ไม่ได้ปลูกอย่างเดียว
แต่ความแห้งแล้งก็มีหน่อขึ้น
มีสมุนไพรนะคะ แล้วก็ไม้ป่าเนาะ แล้วก็กล้วยที่เป็นอาหารนะคะ ได้เลยเนาะ ทีนี้ถ้าแบบ โตเต็มที่แล้วอ่ะ ที่ตรงนี้คือแบบ ได้ประโยชน์อีกสูงมากเลยนะคะ
ที่แต่เกิด
ป่าปลูกมาเรื่อยๆนะคะพี่พี่ติ๊กทยอยปลูกก็ประมาณห้าปีแล้ว
มรดกไม่ให้
โอ้โห อันนี้คือ อันนี้คือไผ่ของพี่ติ๊กเหรอ
อันนี้คือมรดก
มรดกของปู่
ตั้งแต่
ว้าว
รุ่นตา
มรดกตั้งแต่รุ่นคุณตา
ไว้ให้
ว้าว นี่ที่ทำปุ๋ยอย่างดีเลยพี่ติ๊ก <laughs> มีหน่อไผ่ด้วยนะคะ ก็คือหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ได้กินแล้วนะคะ
เราก็ได้กินค่ะ
ปีนี้ต้องรอฤดูฝนเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ใช่
ใช่
พอฝนมาหน่อก็จะออกเต็มนี้แหละอืม
ออกก็จะออกแล้วก็ได้ขายแล้วด้วยไม่ใช่ว่าไม่ได้ขายนะคะขายแล้วด้วย
อันนี้ขายได้แล้ว
เอาเลยครับ
คุณแม่มีผึ้งมาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้
จ้าจ้าธรรมชาติของธรรมชาติล้วนๆ
โอ้ ย นะคะ เนี่ยนะคะทุกคน
มาฮอกกานีเธอก็โตแล้วนะ นี่เห็นไหม
นี่นะคะ ธรรมชาติทำให้แบบว่าสัตว์ป่าเริ่มเข้ามาอยู่ในสวนนะคะ
โอ้ โอ้ ยโอ้
อันดับแรกก็คือผึ้งนะคะผึ้ง
ยคุณติ๊กมะม่วงสุก
ผึ้งเริ่มเข้ามานะคะ
กินด้วย
แล้วทีนี้ถ้าในสวนของเรามี มีไม้ผลนะคะ
โอ้ข้าวเพิ่ม
ที่ ที่จะให้ผลผลิตเนาะ
ติ๊กอันนี้อะไร
เวลาเขามีดอกผึ้งก็จะช่วย
เทได้ ไอ้นั่นน่ะ
ผสมเกสรนะคะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้ฟังของนั่นน่ะ
นี่ค่ะดีมากๆเลยทุกคน
ไอ้มีเนาะ
มิลานเบีย
ฮะ
มิลานไม่ต้องคุณเบียร์
โอ้สุกไอ้มีเนาะ
นี่คือการเริ่มต้นปลูกป่า มา ประมาณห้าปีนะคะ มีทั้งต้นที่โตแล้วนะคะ แล้วก็ต้นที่
นะ
ปลูกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ทุกต้นก็คือแบบว่า
มันจะทำมันนี่ทำมันนี่มันนี่
โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อินทนินอินทนิน
นี่ค่ะสวย
ก็เป็น
สวยมาก
อินอะไรนะ
<laughs> ดีใจนะคะดีใจที่เห็นแบบว่า
อินทรีอะไรนะเนี่ยต้นเนี้ย เออ
คน
อันนี้นนทรี
สนใจในเรื่องของการมาปลูกป่า
เออนนทรี
นี่ค่ะ
มันจะไปช่วยป่าอินทรี
อันไหนที่ตายก็ปลูกเพิ่มนะคะ
โอ้นี่นะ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 ยังไม่โลบาพริกนี่เนี่ย
อันไหนที่รอดก็ ดูแลนะคะ
โอ้
นะคะ
ทำไมไม่บอกสวนผมมีอันนี้
นะคะ
ผมก็อยากขอแลกปุ๋ยได้ไหมอะไรประมาณนี
ตัวที่ตัวที่ปลูกเพิ่มนะคะถ้า
ต้น้สัก
น้ำไม่พอนะคะฝนไม่ตกนะ
หอมสูง
ก็อาจจะมีตายด้วยนะคะ
โอ้
แต่ว่าต้นที่รอดก็คือรอด
คุณเพรียวลมสัก
<laughs> ไม้สักเหรอคะ
จ้ะไม้สัก
สักเนี่ย
ว้าวตรงงามมาก
สักทอง
นี่ถ้าแบบ โอ้โห ดูดิเนี่ย <laughs>
ดีๆหน่อยก็นนทรีครับตอนนี้
สุดยอดมากเลย
สวยมาก
ดีๆสะเดา ที่
อันนี้คือฝางใช่ไหมคะ
สามใช่
ฝางเขาเอาไปทำยังไงคะ
ก็คือไปทำเป็นอ่า สมุนไพรต้มน้ำใส่อยากเออน้ำร้อนอยากให้มันหวานหน่อยเราก็
น้ำร้อน
เติมน้ำอ้อยเอา
ใช่
กลับบ้านเก่าแล้วหนึ่ง
ไปบ้านเก่าแล้ว
เอาไปเดินไปทางกระท่อมแล้วไปเก็บมะม่วงในตรงใต้กระท่อม
นี่นะคะ
ไอ้มะม่วงอะไรนะ
โอ้ ขนาดว่าน้ำไม่ค่อยมีนะคะ พี่ติ๊กบอกว่าบ้านแล้ง
ใช่ ขนาดว่าแรงนะ
นาทุ่งนาแล้งนะคะ
อันนี้ถ้าเราไม่มาเสียใจเลยเนาะ
โอ
เสีย้ใจเสียใจมากเลย
ถ้าไม่มานี่ <laughs> ไม่มานี่ไม่ได้กินมะม่วงสุกเลยนะคะพี่ติ๊ก
เออ
เออ นี่ อันนี้ก็คือ มะม่วงของพี่ติ๊กนะคะ
โอ้โหเจ้าของ
โอ้
เจ้าของไม่เคยมาดู
เจ้าของไม่อยู่
เอาให้เจ้าของมาดูหน่อยสินี่
เลย เออเจ้าของมาดูซิเจ้าของมาเก็บหน่อยดิ
นี่ถ้าไม่มาเสียใจนะนี่สุกแล้วเออ
นี่ ใช่อ่านี่นี่นี่
โอ้
โอ
เจ้าของนี่ไม่เก็บเลย้นะ
แล้วไหนฝรั่ง
เขาก็ขยันเหมือนเรานี่แหละเขาไม่ได้ขี้เกียจ
นี่นะคะ
อันที่จริงไอ้หน้ากล้วยไอ้เบี้ยกระบุงเบี้ยกระสอบนี่แหละ แต่ที่นี่ไม่เป็นไรนะเหลือ
เออที่นี่ไม่ใช่
ดูไม่มีแมงเจาะด้วยพี่ติ๊ก
ใช่
ของบ้านน้ำไม่มาไม่ได้กินเด้อ
นู่น
นู่นแล้ว
อืม
เอามาอันไหนที่
โอ้
อุ๊ยลูกอย่างใหญ่
มันแก่แล้วก็มาแล้วก็เก็บเลยเอาโยนมานี่เอา เอาโยนมานี่
อ๋อเรียกวานเลย
โอเค
วาน
บนหัวหนูด้วย
นี่นะคะ โอ้ยนี่สวน
บนหัวหนูด้วยนะเก็บมา
อันนี้เจ็ดไร่เลยเหรอพี่
จะครับเจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่ แบ่งทำทีไป หนึ่งงาน
นี่นะคะ ปลูกบัว เอาทำไมปลูกยากแท้พี่ติ๊ก
ฮะ
ทำไมปลูกยากจังเลย
อ้าว เราทำอะไรต้องทำเหมือนอาจารย์โจรเลย มันต้องง่าย
<laughs> โอ้แค่จิ้มลงไปแล้วก็กดนะคะ แล้วล้างมือขั้นตอนแบบเยอะมากนะคะ <laughs> อันนี้คือการปลูกบัวนะคะ ง่ายๆ โอ้ยนี่นะคะ
ยังไม่ออกลูกครับแก้วมังกร
มีแก้วมังกร
มีสวนสวนป่าทางโน้น
มีสวนป่า
ทางนี้ก็ เน้นไม้ผลทางนี้
มีไม้ผลกินได้ นี่มีครบ มีดอกไม้ด้วย อืม <laughs> นะคะ
อันนี้ต้นอะไรเนาะ ชัยพฤกษ์
อยากงามขนาดไหนดูสิลูกชอบเลย
เต้นมาเองทำ ทำรัง
แม่ มานาเนี้ยมีแต่กระถินนายมนหากระถินก็ไม่มี
สวยเนาะเนี่ย
ครับ
ไม่ให้ขึ้นนี่แต่เขาจะขึ้นนี่
<laughs>
เอฟข้างเลย เอฟข้างยางรถยนต์
แต่เขาเลาะแต่เขาเลาะต้นนี้หักแล้วนี่
และนี่นะคะก็คือแปลงนาของพี่ติ๊กที่กำลังปรับเปลี่ยนจากการทำนาอย่างเดียว มาทำเป็นเกษตรผสมผสานค่ะ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เพื่อทดแทนพื้นที่ที่ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ทุกปีนะคะพี่ติ๊กทำนาแล้วก็เจอปัญหาแบบนี้ค่ะ คือหว่านข้าวลงทุนไปแล้ว แต่พื้นที่ไม่เหมาะกับการทำนา นาปังนะคะทำให้ผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรเนาะ กลายเป็นลงทุนโดยเปล่าประโยชน์นะคะพี่ติ๊กจึงหันมาเปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็นเกษตรผสมผสานมากขึ้นค่ะ
แล้วมันก็เหลือแต่เนาะ
ที่เรียกว่ามะม่วง
เออ
เราจะมาถ่ายเหรอ
โอ้อุ๊ย
ทายทายทาย
อยู่นี่
อุ๊ย อันนี้โชคอนันต์แม่นี่แหละพันธุ์ที่ทำไอ้
ทาย
แช่อิ่มอร่อยมาก
อ๋อเออแข็ง
เนี่ยตัวเนี้ยใช่ ถ้าไปแช่อิ่มอร่อยมาก
แช่อิ่มแล้วไม่ต้องทาน
<laughs> อิ่มแล้ว <laughs> พามพาม
อิ่มแล้วนี่นะตะวะ
อุ
ตะวะครับ
้
รับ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 
ย
มันยังไม่หมด
ก่อน ยังไม่หมด
จากกล่องรับอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูได้แค่นี้อ้าวดู อืม สุดยอดมาก อันนี้คือพันธุ์โชคอนันต์ที่อร่อยมากๆ กินดิบก็อร่อย กินสุกก็อร่อย ถ้าดิบเอาไปทำแช่อิ่มอร่อยที่สุดเลยอันเนี้ย
แต่ว่า
มันจะกรอบ มันแข็ง เนื้อมันแน่น
ใช่
เป็นไงบ้างคะรสชาติ รสชาติมะม่วงจากที่พื้นที่แห้งๆแล้งๆแบบนี้
ครับมันรวมความเข้มข้น หวานเปรี้ยวแบบมันคมชัดมากครับ
มันมันมันอร่อยกว่ามะม่วงที่แบบ
ครับ
ที่ได้จากตลาดที่เขาตั้งใจปลูกแล้วก็มีรดน้ำตลอดเนาะ
ครับอร่อยกว่าแน่ๆครับมัน
อืม อร่อยกว่าแน่ๆโอ้ยสุดยอดอุ้ยหนูชอบหนูชอบวลีนี้
มันเด็ดกว่ามากเลยครับ
ผลไม้ในพื้นที่แห้งแล้งคือผลไม้ที่อร่อยที่สุด
ชอบ
อ่าอืมนี่นะคะ
ฮะเป็นน้ำขวด ขวดใหญ่
นี่ นี่นะคะ
อันนี้แค่เราสามคนนั่นนี่ ทำกันแค่สามคนยังดูไม่หวาดไม่ไหวเนี่ย
นี่
เห็นไหม พอ
ที่หมด
พอเขาอบรมมาเอาดูสวนยายมนเสร็จเรียบร้อยกินข้าวอาหารเอามาดูงานเนี่ยแต่ละคนนั่นของตะวะอีกหนึ่งชั่วโมงของติ๊กอีกสองชั่วโมงพอดีเย็นกลับไปล้ากันหมด
ร้อยหนึ่ง
โอ้คุณแม่อายุร้อยหนึ่งแข็งแรงมาก
เดี๋ยวจบ
อ่ามามามา จ้ะอันนี้ค่ะ
โอ้ยนี่นะคะมะม่วงพี่ติ๊ก
อันนี้ของนายติ๊ก
กินกับข้าว
อ่า
อ๋อ
อ่าขึ้นไปเลยค่ะ เห็นไหมคุณแม่หนึ่งร้อยปี
คุณสรา
โอเค
ไม่เป็นไรคุณแม่นี่เขาเรียกว่าธรรมชาติ
ไม่เป็นไรค่ะโอ้แข็งแรงมาก อายุร้อยปีแข็งแรงมาก
อันนี้คุณแม่ ใช่
กินข้าว นั่งกินข้าวเองได้ด้วย
ใช
<laughs> แข็งแรงมาก
่
งาน
ฟ้าแต่ไงเนื้อเที่ยว
อ๋อ
อืมไปเที่ยวสวนพี่ติ๊กค่ะ
เดี๋ยวเสียโอ้ย อันนี้ข้าวนานสบาย
ของพี่ติ๊ก
สบายของคุณติ๊ก
อ๋อจ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ คอยร่ำคอยรวย
แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
มันขวัญยืนนะสุขภาพแข็งแรง
โอ้ยนี่ต้นกี่ปีคะนี่
กี่ปี
ประมาณสามสามปี
สามปีดกมาก เป็นลูกตั้งแต่ปีแรกเลยไหม
นี่ปีแรกนี่แหละปีแรก
อ๋ออ๋ออันนี้ปีแรก
ปีที่สามใช่ไหม
ใช่
อืม
เท
ใช่ ก็เลยต้องแยกโซนปลูก อ้าวแล้วทำไมไม่เอาไปลง
อะไรครับ
เนี่ย
เอา ลืมมัน
เออเลยมัน มันโอ้ยมันหมดแล้วมั้งว่าจะไปเพาะปลูกเหมือนกัน ถ้ายังไม่อันนี้
อ่ะ
ปะ
สุดยอด <laughs> สุดยอดมาก
สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนผลไม้หลังบ้านพี่ติ๊กนะคะ มีทั้งไม้ป่าไม้ผลแล้วก็สมุนไพรเลยนะ สามารถที่จะเดินมาเก็บไปใช้เก็บไปกินได้ง่ายๆเลยค่ะ
อย่างนี้หมดเขายังดูโโล่งๆหน่อยสวนยายมนนี่อะไรไม่รู้ ต้นไม้กับมูลค่าเท่าไหร่แล้วคะ ลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์
<laughs>
ลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์ลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์ติ๊กติ๊กติ๊กมาลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์เร็ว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 
อันนี้ไม่เกิดขึ้นได้ถ้าไม่ไปอบรมนะคะ
ใช
น่ี่
นี
ความรู้นะ ความรู้ทำให้เรา
่
ทำให้เรารู้แล้วก็
ครูเข้ม
แล้วก็ลงมือทำนะคะแล้วก็เราก็จะ
ครูเข้มเห็นไหมคะนี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วนี่นะคะ
<laughs> นี
นี่่
มียางนาด้วยนะคะ
นี่นี่นี่มียางนาด้วยนะคะเห็นไหมนี่ยางนาเพียบเลยค่ะเห็นไหม
สุดยอดสุดยอด สุดยอดมาก
นี่
โอ
เห็นไหม
้ เจอเศรษฐี
ใช
อีกหนึ่งคนแล้วนี่นะคะ
่ เอาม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 าตรงนี้ มาตรงนี้อันนี้ต้นเต็งค่ะ
ยางนา นี่นะคะ
ตอนนี้เป็นคนละสุดยอด
เออ
ว่าพี่วนยังแรงเลยนะ
เห็นไหม
<laughs>
แค่หนึ่งสวนของพี่ติ๊กก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ มาเจอสวนแม่วิมลอลังการงานสร้างกว่าอีกค่ะทุกคน คือคุณแม่เขาทำมานานแล้วนะคะ กลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นตัวอย่างให้ผู้คนที่เข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาได้เลยนะ ก็ติดตามได้นะคะ ยังไม่พอนะคะทุกคนยังมีอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็คือสวนของคุณตาวะ นะคะ ชาวบ้านเรียกกันว่า คุณตาวิศวกะนะคะ ก็คืออดีตหนุ่มวิศวะนะคะ กลับมาทำเกษตรผสมผสาน สวนที่คุณตามาทำก็คือเอาของเหลือใช้หรือขยะจากชาวบ้านนะคะ ที่เขาไม่ใช้ประโยชน์แล้ว เอากลับมาทำประโยชน์ สร้างมูลค่า แล้วก็เกิดเป็นเอกลักษณ์ใหม่ที่สวยงามหาดูยากเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะมีชิ้นเดียวในโลกนะคะ แล้วแต่ว่าจะหาวัตถุดิบได้แบบไหน แล้วก็เอามาคิดนะคะ ต่อยอดต่อไอเดียทำสวยงามมากๆค่ะทุกคน คือเห็นแล้วแบบว่าโอ้โห ทุกอย่างเป็นศิลปะ สุดยอดมาก อันนี้ต้องติดตามเลยนะคะ สำหรับความรู้ในครั้งนี้นะคะ ฝนก็จะไม่เก็บไว้คนเดียวแน่นอนค่ะ ทุกคนก็สามารถติดตามได้นะคะ ฝนจะเอามาแบ่งปันให้ทุกคนแบบไม่กักกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ